ขอเจริญพรทุกท่านทุกคนคืนนี้อาตมาจะแนะนำให้รู้จักคนสามคน ทั้งสามคนนี้เป็นคนสำคัญของโลก คนหนึ่งเป็นอัจฉริยะ แห่งวงการเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คือสตีฟ จ็อบส์ คนคนนี้ได้รับการยกย่องว่า มีศักดิ์ศรีดังหนึ่งโทมัส อัลวา เอดิสัน ซึ่งเป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟ แต่ชายคนนี้ ประดิษฐ์คอมพิวเตอร์ ตระกูลแอปเปิล และสินค้าตระกูลไอเช่น iPhone iPod iPad iTunes iCloud Apple Store ก่อนเสียชีวิตบริษัทที่เขาบริหารกลายเป็นบริษัทที่มี สินทรัพย์มากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ทั้งที่ผู้ชายคนนี้ตอนเกิดมา ถูกพ่อแม่จริงๆทิ้ง เรียนหนังสือไม่จบ ลาออกจากมหาวิทยาลัยตั้งสองครั้ง ก่อตั้งบริษัทในโรงรถ แต่แล้วบริษัทกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าทางการตลาดเป็นอันดับหนึ่งของโลก นิตยสารไทม์ยกให้เป็นบุคคลอัจฉริยะขึ้นปกไม่ต่ำกว่า5 ครั้ง อัจฉริยะไหมคนนี้ ว่ากันว่าทันทีที่เขาออกนวัตกรรมใหม่โลกก็จะเปลี่ยนไปยุค เช่นเมื่อหลายปีก่อนนู้น เรายังเห็นวอล์กแมนอยู่ใช่ไหม วอล์กแมนคือซาวด์ วัยรุ่นทั้งหลายก็จะเท่ต้องมีวอล์กแมนส่วนตัว วันหนึ่งเมื่อสตีฟ จ็อบส์ได้ไปดูงานโซนี่ กลับมาเขาก็ออก iPod จากนั้นโลกไปสู่ยุคหนึ่งเลยวอล์กแมนหายไปจากโลก ก็เหมือนยุคหนึ่งที่เรามีเพจเจอร์แล้วถ้าใครมีสุดเท่ ดังอยู่ไม่กี่ปีพอมือถือมา หายไปโลกก็เข้าสู่ยุค ต่อมาสตีฟ จ็อบส์ออกโทรศัพท์ iPhone ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟน พอสมาร์ทโฟนออกมาพวก idiot phone ก็หายไป โลกเปลี่ยนไปสู่อีกยุคหนึ่งทันทีพอก็ออกแท็บเล็ต iMac ออกมาเท่านั้น โลกก้าวเข้าสู่ยุคหลัง PC ทันที ทุกวันนี้เป็นยุคอะไร เป็นยุคแท็บเล็ต อยู่ในยุค paperless การใช้กระดาษ จะลดน้อยถอยลงจนกระทั่งว่าแทบไม่ใช้เลยนะครับ เห็นไหมว่าคนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงโลกได้มากมายขนาดไหนณเวลานี้ถ้าคุณมี iPad หนึ่งเครื่องนะคุณตั้งรัฐบาลใน iPad ก็ได้ บริหารคณะรัฐมนตรีใน iPad หนึ่งเครื่องก็ได้ มีร้านอยู่ที่นิวยอร์กและคุณอยู่ที่เมืองไทย บริหารร้านที่เมืองไทยแต่เห็นทุกอย่างที่ในร้านคุณที่นิวยอร์กก็ได้ ลูกศิษย์อาจารย์ภาพมีร้านอาหารไทย มีร้านอาหารที่ลอนดอน ตัวมันไม่ได้อยู่เมืองไทยหรอกแต่รู้หมดว่ามีคนเดินเข้าร้านกี่คนและลูกน้องทำอะไรอยู่ ติดกล้องที่เมืองไทยแล้วก็ถ่ายทอด ไปออก iPad ของเขา real time นี่คือเทคโนโลยีที่ผู้ชายคนนี้สร้างสรรค์ให้กับโลก แต่คุณโยมเชื่อไหมว่าคนที่อัจฉริยะขนาดนี้เพิ่งเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว อายุ56เพราะมะเร็งตับ คนคนนี้ก็คือสตีฟ จ็อบส์ ไม่น่าเชื่อว่าแค่56ก็จากโลกนี้ไป อาตมาภาพได้ทำสารคดีชุดหนึ่งคู่กับสุทธิชัยหยุ่น ชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์ เขาเชิญผู้ที่เชี่ยวชาญ รู้เรื่องสตีฟ จ็อบส์และเทคโนโลยีของเขา10 คน ให้มาวิเคราะห์สตีฟ จ็อบส์ พออาตมากลับจากอังกฤษปั๊บ คุณสุทธิชัยก็นิมนต์ให้ไปบันทึกรายการโทรทัศน์ร่วมกันเรื่องสตีฟ จ็อบส์ ไม่ถามสักคำว่าพระรู้เรื่องสตีฟ จ็อบส์ไหม แต่อาตมาชอบที่ได้ทำงานกับคุณสุทธิชัยสนุก ทำงานกับแกนะความท้าทายอยู่ตรงไหน คือไม่มีสคริปต์เลย เพราะฉะนั้นถ้าแกเชิญมาเรียกแล้วไปทำการบ้านเราทีหลัง ยังจำได้ดี2 ปีก่อนนั้นเราไปเยือนบ้านมหาตมะคานธีด้วยกันที่อินเดีย พอกล้อง action อาตมาก็เดินเข้าบ้านคานธีกับสุทธิชัยอยู่พอไปถึงหน้าบ้านปุ๊บมีประโยคภาษาอังกฤษอยู่ประโยคหนึ่ง สุทธิชัยอ่านเสร็จปั๊บหันกลับมาถามอาตมาพระอาจารย์ครับตกลงเขาหมายความว่ายังไง อาตมาคิดในใจโยมเล่นไม่ถามเลยนะว่าพระรู้เรื่อง ไม่ถามสักคำว่าพระรู้ภาษาอังกฤษหรือเปล่า แต่เราก็ดำน้ำสี่ครั้งตลอดนะ แต่ทำงานกับคุณสุทธิชัยเป็นการทำงานที่สนุกมาก วันนี้เราก็ไปวิเคราะห์เรื่องของสตีฟ จ็อบส์กันด้วยความสนุกสนาน แม้กระทั่งวาระสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ยังทำงานออกแบบ คือออกแบบรูปแบบการตายของตัวเองเพราะว่าก่อนจะจากไปเขาเจริญมรณสติ แล้วลมหายใจสุดท้ายเขาอุทานว่าโอ้ว้าวคุณสั่ง แล้วก็ดับจิต คุณสุทธิชัยก็ถามว่าพระอาจารย์สตีฟ จ็อบส์แกเห็นอะไร แกถึงอุทานว่าโอ้ว้าว รู้จักสตีฟ จ็อบส์เป็นชาวพุทธนิกายเซน อาจารย์มาก็คิดว่าแกคงบรรลุธรรมอะไรสักอย่างนึงแต่บรรลุอะไรเราไม่รู้ รู้แต่ว่าก่อนตายสตีฟ จ็อบส์เขาทำปุ่มไอโฟนไม่เหลือปุ่มเดียว เขาไม่ทำปุ่ม on ปุ่ม off เหมือนนวัตกรรมยี่ห้ออื่น เพราะเขาไม่เชื่อว่าชีวิต มันเหมือนกับ on off เปิดแล้วปิดเขาไม่เชื่อว่าชีวิตมันจะเป็นอย่างนั้น คือเกิดมาเพื่อที่จะตายแล้วอย่างนั้นแหละนั่นคือ on เปิด off ตายเขาบอกว่าชีวิตมันไม่น่าจะจบง่ายๆอย่างนี้เราสั่งสมภูมิรู้ภูมิธรรมเชี่ยวชาญจัดเจนมาทั้งชีวิต แล้วมันตายง่ายๆเนี่ยนะ ที่จะบอกผมไม่ยอมหรอก ผมไม่เชื่อว่ามันจะจบอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมของเขาเหลือปุ่มเดียว ไม่ on ไม่ off เขาบอกว่ามันต้อง to be continue คือหมายความว่าเขาไม่เชื่อว่าเขาตายแล้วทุกอย่างมันจบ เขาเชื่อว่าชีวิตมันยังไม่จบ เขามาแน่ แต่มาในรูปแบบไหนอะ ไม่รู้มาเกิดในเมืองไทยหรือยังไม่รู้ อัจฉริยะขนาดนี้ตายตอนอายุ56เอง ไปดูอีกคนหนึ่ง นี่ก็สุดอัจฉริยะเหมือนกัน เกิดมาแล้วดังตั้งแต่5 ขวบ เนี่ย เคยมาเต้นที่เมืองไทยครั้งหนึ่งแล้วก็ด่ากันเตลิดเปิดเปิงสื่อมวลชนทั้งหลายนี่นะ จำได้ท่าเต้น moonwalk อาตมาตั้งชื่อให้ท่าเต้นนี้ว่าท่าเต้น กระตุกต่อมจริยธรรม แล้วเขาไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติ เขาไปเดินห้างก็ไม่ได้ นั่งเครื่องบินมานี่ตามปกติก็ไม่ได้ไปพักโรงแรมแบบคนทั่วไปก็ไม่ได้ ทั้งชีวิตไปไหนต้องหลบหลบซ่อนๆเพราะอะไร ความดังของเขานั้นมันเกินกว่าที่เขาจะบริหารจัดการด้วยวิถีชีวิตแบบธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาเป็นเงินเป็นทองทั้งหมดทั้งสิ้น คือจะทำเงินจากชีวิตของเด็กเท่าไหร่ก็ได้จากอะไรก็ได้ที่แปะคำว่าไมเคิลแจ็คสัน แต่ใช่ไหม50ตาย ตายยังไง เสพยาเกินขนาด ปีที่เขาตายอาตมาจำได้ดีวันนั้นอาตมากลับจากบ้านเราอาตมาไปอยู่กับพระที่ชนะมันมา2 อาทิตย์ กลับมาก่อนจะบินกลับเมืองไทยก็ไปแวะที่หอไอเฟลปารีส พอไปถึงจตุรัสทรอกาเดโรทามหน้าหอไอเฟล พอจอดรถปุ๊บ โอ้โหคนมาออนเป็นหมื่นเลย ก็ดีใจว่านี่สถานทูตแจ้งคนให้มารับอาตมาใช่ไหมเนี่ย โอ้ท่านวอมันดังขนาดนี้เลย มาเป็นหมื่น เมื่อเดินฝ่าฝูงชนไปไม่มีใครหันมาทักสักคน แท้ที่จริงเขามาไว้อะไรไมเคิลแจ็คสัน เดินฝ่าฝูงชนเข้าไปวัยรุ่นชาวฝรั่งเศสมาเต้นท่าของไมเคิลแจ็คสันอวดกันแล้วก็โชว์กันอยู่ครึ่งวัน อาตมาก็สะเทือนใจว่าโอ้ ไม่น่าเชื่อนะคนอายุแค่นี้ก็ล่วงลับดับขันไปแล้ว ก้อนสมองอัจฉริยะก้อนนี้ก็จากโลกไปในวัยแค่50ถือว่าเร็วมากเร็วกว่าสตีฟ จ็อบส์ด้วยซ้ำไม่น่าเชื่อว่าตั้งแต่อายุ5 ขวบจนกระทั่งจากไป ดังไม่เคยตก ทีนี้พอตายแล้วเนี่ยเทปผีซีดีเถื่อนของเขา ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทั่วโลก อาตมาก็เทศไว้เรื่องหนึ่ง จากท่าน ว.วชิรเมธีถึงไมเคิลแจ็คสัน ก็ยอดแจกกันหน่ำเหมือนกัน เป็นแสนแผ่นเหมือนกันนะ นี่แค่เอาชื่อเป็นไปแปะกับเขานิดเดียว คือ พระยังได้รับอานิสงส์เลย คำถามคือทำไมจากไปเร็วจังเลยเก่งขนาดนี้ แนะนำให้คนหนึ่ง นี่เพิ่งเสียชีวิตไป สุดยอดอัจฉริยภาพฝ่ายหญิง ถ้าแจ็คสันเป็นผู้ชาย pop star ของโลก ฮุสตันก็เป็น pop star ของหญิง เธอเคยโด่งดังขนาดว่าจัดคอนเสิร์ตแต่ละครั้งก็ต้องใช้สนามฟุตบอลที่เคยแข่งกีฬาโอลิมปิกเพราะแฟนของเธอมหาศาล แต่ในช่วงชีวิตท้ายๆของเธอเธอติดยาเสพติดมีปัญหาครอบครัว ปีที่แล้วนี่เองไปแสดงคอนเสิร์ตที่อเมริกา ขณะที่กำลังร้องเพลงและโชว์พลังเสียงปรากฏว่าพลังเสียงของเธอมันลดลงไป 100% เหลือแค่ 50% ร่างกายก็ไม่สวยสักเหมือนยังสาว ขณะกำลังร้องเพลงโชว์พลังเสียงอยู่นั้นเธอสังเกตเห็นว่ามีแฟนคลับ หลายคน ซึ่งรู้สึกสมเพชต่อ รูปร่างสังขารที่เป็นอนิจจังกำลัง โรยหน้าอยู่บนเวที และแฟนๆก็รู้ว่าไม่ใช่คนนั้น ลุกหนีเลย ฮุสตันสะเทือนใจสุดๆในชีวิต pop star ของโลกไม่เคยเจอแฟนคลับลุกหนีมีแต่ว่าต้องขายตัวผีเพื่อแย่งกันเข้าชม นี่เขาเดินหนีฉันนะ ฉันยังไม่จบคอนเสิร์ตมีคนเดินหนีครั้งแรกในชีวิต ฮุสตันสะเทือนจิตสะเทือนใจมาก เธอรู้แล้วว่า วันเวลาของเธอจบแล้ว ถ้าคุณโยมไม่ได้อยู่หน้าฝูงชนขนาดนั้นคุณโยมอาจจะไม่รู้สึก อาตมาเป็นพระนักเทศน์ในพระเทศน์แล้วมีคนเดินหนีอาตมาก็สะเทือนด้วย ใช่ไหมมีคนหลับหนึ่งคนเนี่ยอาตมาคงเลิกเทศน์ไปเลยเหมือนกันนะ สะเทือนจิตสะเทือนใจมากนะ ทุกวันนั้นเราเทศน์มาเรายังไม่เคยเจอใครมาหลับตอนฉันเทศน์ อาตมาคิดว่าเข้าใจพวกท่านนะ หลังจากนั้นพอกลับบ้านปุ๊บเธอกลับมาใช้ยา ในที่สุด จมน้ำตายในอ่างน้ำที่บ้านเธอ ทำไมจึงจมน้ำเพราะหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็เสพยาเกินขนาด เพราะอะไร เจ็บช้ำน้ำใจ จากชีวิตช่วงขาลง ทุกข์ทนข่มไม่กับครอบครัว ครองสติตัวเองไม่ได้ เพราะว่าเสพยาเกินขนาด ในวันสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตเธอไปปาร์ตี้ซ้อนกันถึง3ปาร์ตี้ กินดื่มเต้นดังอย่างว่านี่จะเป็นการร่ายรำครั้งสุดท้ายของชีวิต ทุกคนที่อยู่ในงานรู้เลยว่า เธอไม่ปกติแต่พอกลับบ้านเธอก็จากไปจริงๆคำถามก็คือทำไมอัจฉริยะบุคคลของโลก3คน generation เดียวนะคือชั่วคนเดียวเนี่ยเขาเกิดมาเนี่ย ทั้ง3คนเห็นหน้าเห็นหลังกันทั้งหมดเลย เขาเรียกว่าหนึ่งชั่วคน3คนเนี่ยเขย่าโลกทั้งใบเลย ยังหาอะไรแทนไม่ได้ เหตุผลนะอาตมาตอบได้ว่า เพราะทั้ง3คนไม่รู้จักวิชาชีวิต โลกนี้ควรจะมี4วิชานะ1วิชาการ เราทุกคนอย่างเราเป็นสื่อมวลชน เราก็ต้องรู้ว่าจะเขียนข่าวยังไง จะทำสื่อยังไงจะทำรายการโทรทัศน์ยังไงนี่คือวิชาการ อย่างอาตมาเป็นพระอาตมาก็ต้องรู้ว่าพุทธประวัติคืออะไรพุทธศาสนาเป็นยังไง นี่คือวิชาการ เราต้องรู้วิชาการใดวิชาการหนึ่งเพื่อจะทำหากินได้อย่างถูกต้อง สองวิชาชีพ วิชาชีพก็คือเมื่อเรารู้แล้วเราต้องทำเป็นด้วยวิชาการนี่ใครอ่านเยอะก็พอจะรู้ใช่ไหม แต่บางคนในทางปฏิบัติทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง มาวัดกันที่วิชาชีพ พอแสดงฝีมือแล้วก็ต้อง เชี่ยวชาญและชำนาญด้วย นี่คือวิชาชีพ และสามวิชาชีวิต เราต้องรู้จักว่าจะบริหารจัดการชีวิตยังไง ให้ขึ้นให้ดีและลงให้เป็น คนเหล่านี้ขึ้นดีหมดเลยแต่ถึงเวลาลงสวยไหม ลงในสภาพแบบแฟนคลับอนาจใจทุกคน นี่ ชีวิตที่ดีคือขึ้นให้ดีและลงให้เป็น มีกี่คนที่ขึ้นดีแล้วลงเป็น หายาก เพราะคนเหล่านั้นไม่ได้มาฟังแค่คืนนี้ เรามาฟังแล้วเพราะฉะนั้นยกขึ้นมาแล้วนะตอนนี้ทุกคนขึ้นมาแล้วนะ และใกล้จะลงแล้วด้วย เพราะฉะนั้นต้องลงให้เป็น ขึ้นให้ดีแล้วลงให้เป็นนะมันเป็นศิลปะของวิชา ชีวิต และวิชาที่สี่จิตตภาวนา สตีฟ จ็อบส์ก็เป็นชาวพุทธนิกายเซน ทั้งชีวิตเลยนะ เป็นมังสวิรัติผัก แอปเปิลนี้ก็ไปได้มาจากสำนักเซนนะเพราะแกต้องกินแอปเปิลทุกวันเนี่ยอาตมาก็ไปได้มาเนี่ย ตอนนี้ถึงแจกแอปเปิลเลย สุดที่จะหยิบถามอาตมาว่าพระอาจารย์ครับสตีฟ จ็อบส์ก็เป็นชาวพุทธนิกายเซนนี่ก็จูรสติแต่คำถามคือยังไม่รู้หรือว่าแกกำลังใช้ชีวิตสุดโต่ง เห็นไหม อาตมาก็เลยตอบว่าสตีฟ จ็อบส์เป็นชาวพุทธนิกายเซนแต่อาตมาเป็นนิกายเถรวาท ก็เลยรอดตัวไป วิชาจิตตภาวนาก็คือวิชาที่จะทำให้เราดูตัวเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองชัดจัดวางตัวเองถูก สามคนไม่ได้เรียนนะแต่มาเชื่ออย่างนั้นแต่เราทุกคนวันนี้ได้เรียน และแต่มาเชื่อว่าทุกคนมีสี่วิชานี้ครบ ชีวิตที่ดีควรมีสี่วิชานะ วิชาการ เราต้องรู้วิชาการสาขาใดสาขาหนึ่ง วิชาชีพเมื่อรู้แล้วเราต้องทำมาหากินให้เป็นด้วยสาขาวิชาเหล่านั้นอย่างเชี่ยวชาญจัดเจน วิชาชีวิตต้องบริหารจัดการชีวิตให้ขึ้นให้ดีและลงให้เป็น วิชาจิตตภาวนาเมื่อกิเลสเกิดขึ้นต้องบริหารจัดการกิเลส ให้อยู่ในที่ในทางอันเหมาะอันควรถึงบริหารให้หมดจดไปไม่ได้แต่เราก็ต้องระมัดระวังอย่าให้กิเลสมันกระชอกออกมา ทุกวันนี้สังคมไทยของเรามันยุ่งเพราะว่ากิเลสมันกระชอก นี่กิเลสกระชอก ทุกคนไม่ได้เรียนวิชาอะไร กิเลสแมネจเมนต์ นี่ที่มาฝึกเนี่ยกิเลสแมネจเมนต์จิตตภาวนาใช่ไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทั้งสามคนได้เรียนสี่วิชานี้ และจากสี่วิชานี้อาตมาสรุปออกมาเป็นรายวิชาที่เราเปิดสอนที่มหาวิทยาลัยพุทธศาสตร์ อาตมาตั้งชื่อวิชานี้ว่าสมดุลงานสมดุลชีวิต สามคนนี้ใช้ชีวิตสุดโต่งทุกคน สตีฟ จ็อบส์เป็น perfectionist ทุกสิ่งทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบที่สุด ผลก็คืออะไรก็ตามไม่สมบูรณ์ทั้งเขา และที่สำคัญเนี่ยเขาก็สุดโต่งมากๆ เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาป่วยเขามานั่งถามตัวเอง ทำไมคนอย่างเขาต้องป่วยด้วยมะเร็งตับ รู้ไหมเขาหมดสภาพอภิมหาเศรษฐีของโลกก็ตอนที่ พอรู้ว่าป่วยแล้วต้องเปลี่ยนตับ เขาต้องให้หมอส่งรายชื่อเขาขึ้นรถ แล้วรอไว้ รอว่าในโลกนี้จะมีใครบริจาคตับ ผู้มีเงินเป็นแสนล้าน US ดอลลาร์ แต่เขา ไปซื้อตับได้ไหม จริงๆไปซื้อในตลาดมืดก็ได้ แต่เนื่องจากเขาเป็นคนของโลกเขาทำอย่างนั้นได้ไหม ชีวิตของเขาอยู่ในที่แจ้งนะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอภิมหาเศรษฐีสตีฟจ็อบส์ไปซื้อตับในตลาดมืดมา มันก็ไม่สง่างาม ฉะนั้นถึงแม้เขาจะมีเงินเป็นแสนแสนล้าน US ดอลลาร์ แต่เขารู้ว่ามันไม่ช่วยอะไรเมื่อเขาต้องเข้าคิวรอบริจาคตับเหมือนกับคนทั่วไป รอแล้วรอเล่าจนกระทั่งหมด นาทีสุดท้ายมีชายหนุ่มคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุที่รัฐหนึ่งในสหรัฐอเมริกา แต่สตีฟ จ็อบส์ต้องลุ้นกับอีก3คนว่าชื่อใครจะเลื่อนขึ้นไปก่อน อเมริกานี้ไม่มีสองมาตรฐาน เขาก็รู้หมอก็รู้ว่าสตีฟจ็อบส์สำคัญแค่ไหนจะปล่อยให้ตายไม่ได้ ตอนนี้ก็ป่วยบิลคลินตันบินไปกินข้าวที่บ้าน บารักโอบามาบินไปกินข้าวที่บ้าน อเมริกาห่วงเขายิ่งกว่าอะไรเพราะว่าถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาหุ้นร่วงทั้งโลกเลย และเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเจ๊งขนาด เห็นไหม ผู้คนห่วงเขาขนาดนี้ นอกจากห่วงเขาแล้วก็ห่วงระบบเศรษฐกิจด้วยเพราะผู้ชายคนนี้ทำให้ Apple เนี่ยมีสัดส่วน GDP ในอเมริกาและในโลกมหาศาล GDP 100% เนี่ยเม็ดเงินที่เขาทำให้อเมริกามันอาจจะทะลุเข้าไปถึง 40% เพราะฉะนั้นพอเขาป่วยนี่ก็สะเทือนแต่สุดท้ายเขาก็รู้ว่าเงินไม่มีความหมายเพราะอะไร สุดท้ายเขาต้องมานั่งรอดูว่าใครหนอจะบริจาค มีตัวเลือกอยู่ 3-4 คนแข่งกับเขาทุกคนต้องการตับเหมือนกันเขาก็ต้องการตับเหมือนกัน ดูซิว่านาทีเป็นนาทีตาย เงินก็ช่วยไม่ได้ สุดท้ายว่ากันไปตามจริง เขาต้องอธิษฐาน ในชีวิตไม่เชื่อในพระเจ้า ไม่เชื่อในอะไรทั้งสิ้น ก็บอกว่ากฎเกณฑ์อะไรใช้กับเขาไม่ได้ ขนาดหลักไวยากรณ์เขายังไม่ทำตามเลย เสื้อผ้าที่นุ่งก็ออกแบบเสื้อผ้าของเขาเองเป็นเครื่องคอเต่า แต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าเมื่อถึงที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความหมาย เขาต้องมานั่งรอตับเหมือนกับคนทั่วไป และในที่สุดก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุ เขาได้รับบริจาคตับ แล้วก็ หาย อยู่ต่อมาจนถึงปีที่แล้ว ก็ต่อชีวิตมาได้ระดับหนึ่งแล้วมันก็กลับในที่สุดก็จากโลก ท่ามกลางความอกสั่นขวัญแขวนของคนทั้งโลก อาตมาก็น่าจะจำเรื่องนี้ได้แม่น เพราะว่าวันที่เขาเสียเป็นวันที่5วันที่9อาตมาไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด อาตมาทำวิจัยไว้เรื่องหนึ่งทำไม IQ อย่างเดียวจริงไม่พอ พอเขาตายปุ๊บโอ้โหคนตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมือง BBC รายงานข่าวทั้งวันเลยอาตมาเปลี่ยนเรื่องพูดเลย พอไปถึงพูดจริงๆพูดเรื่องสตีฟจ็อบส์ชั่วโมงครึ่ง แต่เรื่องที่วิจัยไว้พูดครึ่งชั่วโมง มีแต่คนสนอกสนใจชีวิตเขา ว่าแท้ที่จริงนั้น ไม่มีสุขภาพแล้วจะมีอะไรก็ไม่มีความหมายในหนังสือชีวประวัติเขาเล่าอย่างหมดเปลือกว่าก็บอกว่าผมคิดว่าผมบริหาร2บริษัทพร้อมกันคือพิกซ่า แล้วก็แอปเปิล พิกซ่านี้ที่สร้าง Toy Story มันเป็นบริษัทที่ผลิตแอนิเมชันที่ดีที่สุดของโลกสตีฟจ็อบส์ตั้งขึ้นมาเหมือนกัน เวลากินไม่ได้กินเวลานอนไม่ได้นอนเวลาปวดห้องน้ำไม่ได้เข้า มัวแต่เป็น CEO อยู่ สุดท้ายเขาก็เลยบอกว่า ชีวิตคงเสียสมดุลกัน นี่คือ body clock ของเรานาฬิกาชีวิตของเรา ฉะนั้นธรรมะที่สตีฟจ็อบส์ขาดคืออะไร ทางสายกลาง เห็นไหม สมดุลงานสมดุลชีวิตมันไม่มี เขาขาดทางสายกลาง ส่วน ไมเคิลแจ็คสันขาดอะไร ขาดวิชาชีวิต ดังขนาดนั้นอัจฉริยะขนาดนั้นแต่จะบริหารจัดการชีวิตตัวเองไม่ไหวเลย เดี๋ยวก็มีเรื่องทารุณกรรมเด็ก เดี๋ยวก็มีเรื่องถูกตำรวจจับใส่กุญแจ เดี๋ยวก็มีเรื่องจับลูกห้อยหัวลงมาเดี๋ยวก็จับโคเคน เดี๋ยวก็ บริษัทเจ๊ง สุดท้ายต้องขายบ้านขายคฤหาสน์ทิ้งทั้งนั้นที่เขายังไม่ตายติดหนี้ติดสินมหาศาล ในขณะที่คนขายแผ่นของเขานั้นรวยไม่รู้เรื่อง เพราะจัดการเป็นแต่ตัวเขาจัดการชีวิตไม่เป็นสุดท้ายก็ตายอย่างน่าอนาถที่สุด ฉะนั้นตัวไมเคิลแจ็คสันเองก็ขาดอะไร สมดุลโลกสมดุลธรรม ในบรรดาสมดุลทั้งหลายเนี่ยจะมาเขียนไว้4คู่ นะสมดุลงานสมดุลชีวิต เดี๋ยวมาดูกันว่า สมดุลงานสมดุลชีวิตมันมีสมดุลอยู่4คู่ ถ้าเราเอาทฤษฎีนี้เข้ามาจับแต่ละคนขาดอะไรเราจะเห็นชัดมาก มาดูทีละคู่ทีละคู่ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยขาดสมดุลงานสมดุลชีวิต ไมเคิลแจ็คสันขาดสมดุลโลกสมดุลธรรมคือรู้ทางโลกแต่ไม่รู้ทางธรรมจัดการชีวิตไม่เป็น แล้วก็ฮุสตันก็ขาด นี่ สมดุลโลกสมดุลธรรมเหมือนกันเพราะว่าความดังของเราไม่คงที่ใช่ไหม ถ้าเขารู้ธรรมะสักหน่อยนะเขาก็ปลงตกเท่านั้นเอง ทีนี้พอปลงไม่ได้ เขาก็หันไปหายาแล้วก็ต้องเป็นชีวิต ฉะนั้นในชีวิตของเรา ถ้าจะให้เป็นชีวิตที่ดีนะ ต้องมีสมดุลงานสมดุลชีวิต และสมดุลงานสมดุลชีวิตนี้ก็แยกออกมาเป็น4คู่ หนึ่งสมดุลกายสมดุลใจ ที่นี่เราจึงจัดให้ได้ฝึกจิต แล้วก็ขณะเดียวกันก็ให้ดูแลร่างกายด้วยครูสอนโยคะมาฝึกให้เราดูแลร่างกาย ให้พิจารณากายคตาสติว่าเราใช้อวัยวะเป็นยังไงบ้าง นี่คือสมดุลกายสมดุลใจ สองสมดุลงานสมดุลชีวิต ก็ให้ทำงานด้วยแล้วก็ให้พักผ่อนด้วย ฉะนั้นที่นี่เราจึงมีวันสัปปายะเดย์หรือ Lazy Day Lazy Day คือเป็นวันที่เราไม่ทำอะไรกันเลย พระก็ไม่ตื่นมาทำวัดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบกริบปิดวัดไปเลย นะ ปีที่แล้วอาตมานี่ไม่ใช่ Lazy Day นะอาตมาหยุดงาน3 เดือน เขาเงียบ3 เดือนเลยไม่ติดต่อใครกันขึ้นเหมือนบทกวีที่เล่าเมื่อเช้า ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องจนต้องรู้ไม่ต้องยุ่งทุกนาทีจะดีไหม ไม่ต้องรับข่าวสารอันเริงใจไม่เล่นละครพอหด จำศีลอย่างเดียวเลย มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสมดุลงานสมดุลชีวิต ฉะนั้นถ้าเราทำงานแล้วเราก็ต้องหาเวลาที่จะพัก แต่เราจะจัดสรรเวลายังไงมันเป็นเรื่องของเราที่จะบริหารจัดการ โยมอาจจะในหนึ่งสัปดาห์จะต้องมีวันสัปปายะเป็นนี่คือวันที่เราขี้เกียจ ขี้เกียจถ้าตอนนี้ดีกว่า ไปนอนขี้เกียจอยู่ในห้องไอซียู คือบางคนอาจจะชอบก็ได้นะเพราะว่านอนอยู่อย่างนั้นแล้วมีคนล้อมเตียงเยอะไปหมดเลยนะ อบอุ่นนะ บางคนอาจจะชอบอย่างนั้นก็ได้แต่บางอาตมานี่ไม่ชอบ อาตมาจะพักตั้งแต่ตอนนี้ เห็นไหม ฉะนั้นคู่ที่สองนี้ก็สำคัญมากสมดุลงานสมดุลชีวิต มีเงินมหาศาล ต้องมีสังขารไว้ใช้เงินนะ บางคนมีเงินมหาศาลแต่ไม่มีสังขารที่จะใช้เงิน แต่บางคนเศร้ากว่านั้นเงินก็ไม่มีมหาศาล แต่กลับมีสังขารที่จะใช้เงิน ในนี้ดูท่าแล้วจะมีเยอะ ใช่ไหม ทำงานแทบล้มแทบตายนะ เงินไม่มีมหาศาลแต่สังขารจะใช้เงินนะเพียบแต่เงินไม่เคยลอยมาเลย ต่อ สมดุลโลกสมดุลธรรมก็อย่างฮุสตันที่อาจารย์บอกนะ ทางโลกใครร้องเพลงสู้เธอไม่ได้หรอกแต่ทางธรรมเธอไม่รู้ สุดท้ายก็เจ็บช้ำน้ำใจกับ ซุปเปอร์สตาร์ช่วงขาลง ถ้าอยากรู้ธรรมะนิดหนึ่งขาขึ้นขาลงเป็นเรื่องปกติมากนะขึ้นได้ก็ลงได้ธรรมดาที่สุดแล้ว สมดุลที่สี่สมดุลส่วนตัวสมดุลส่วนรวม ก็คือเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว เราก็ต้องเผื่อแผ่ออกไปในสังคมเหมือนกับบิลเกตและวอร์เรน บัฟเฟตต์ ตั้งโครงการ Giving Back ก่อตั้งมูลนิธิแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลคนทางโลกเลย นั่นคือตัวอย่างของคนที่ ส่วนตัวก็ได้ส่วนรวมก็ไม่เสีย สี่สมดุลนี้เราจะต้องหาวิธีปรับถ้าปรับให้ได้เราก็เข้าสู่สมดุลงานสมดุลชีวิต เราก็จะมีอายุมั่นขวัญยืนพอสมควร อันนี้เป็นกรณีศึกษาจากชีวิตของยอดคนของโลกสามคน จริงๆแต่ละสมดุลเนี่ยเราสามารถขยายความไปได้เป็นสมดุลและเป็น1 ชั่วโมง แต่ว่านี้อาตมาก็พูดภาพรวมให้พวกเราได้เรียนรู้ แล้วก็ไปขยายความกันเอาเองได้นะเอาไว้เป็นแค่นี้ก่อน